สวัสดีครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผม วันนี้นะครับมาพบกับเรือไม้คลาสสิกนะครับผมดึงเรือโป๊ะซึ่งเป็นเรือโป๊ะดินนะครับจำนวน4โป๊ะนะครับผม ซึ่งมุ่งหน้าสู่ ไม่แน่ใจว่าเป็น ปทุมหรือกรุงเทพนะครับผมวันนี้เป็นเรือไม้คลาสสิกเลยนะครับ มาทันพอดีนะครับหลังจากเสร็จภารกิจ ทำงานบ้านนะครับ พอมาช้ามาดูอยู่เห็นพี่เสร็จแล้ว3โป๊ะนะครับแล้วกำลังโป๊ะลงโป๊ะที่4นะครับผม เป็นเรือไม้คลาสสิกนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ดูโป๊ะแล้วกัน นะครับ นี่ฮะ นะครับจำนวน4โป๊ะเรือเลยนะครับ เรือไม้คลาสสิกนะครับ วันนี้พี่นายท้ายมาคนเดียวนะครับ สุดยอดเลย ผมตัดภาพจากตรงนี้ก่อนนะครับแต่ผมไป ถ่ายเที่ยวหนึ่ง วันนี้นะครับเป็นหน้าที่พี่เรือโยงเรือไม้นะครับผมคลาสสิกนะครับ ไปเรื่อยๆชิวๆนะครับผม กับบรรยากาศตอนสายๆก่อนเพลนะตั้ง4 โมงกว่าๆนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยของวันอาสาฬหบูชานะครับ ซึ่งเป็นวันจันทร์นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาพบกับ พรุ่งนี้ก็ วันทำงานแล้วนะครับคือวันอังคารที่ 17 นะครับ วันนี้วันที่ 16 นะครับ เผื่อใครดวงดีมีโชคมีลาภก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนผมเรือโยงเจ้าพระยาเล่นหวยไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวไปตามทางตรง ไปสัก EP เก็บไม่หมดแล้วก็ 0.5 เก็บ นานหนึ่ง ตอนนี้น่าจะมีปัญหาแล้ว ปล่อยเชือกไป ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้พี่สลังเรือวิ่งไปที่หัวเรือแล้วน่าจะทำการคลายเชือกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันทางตรงแล้วกัน แล้วก็ฝากก๋วยเตี๋ยวลงแพด้วยนะครับผมก๋วยเตี๋ยวลงแพอำเภอป่าโมกนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณ อำเภอป่าโมกนะครับ ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวลงแพด้วยนะครับรสชาติอร่อย แม่ค้าใจดีเป็นกันเองมากเลยนะครับ ได้ตังค์วะ ถ้าพี่ๆเรือชุดนี้นะครับได้ชมเรือแล้วนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาในใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่ โอ้พี่ปล่อยไหลเลยแน่นอน คลายเชือกแล้วนะครับ พี่ๆเริ่มปล่อยเชือกยาวแล้วนะครับ คลายเชือกแล้วนะโอเคครับผม นะครับ เป็นเรือโป๊ะนะครับเป็นเรือโป๊ะ เรือดินนะครับ แล้วก็มีเรือ เป็นเรือดิน2ลำ3ลำแล้วก็มีสายลำนึงแล้วก็เป็นดินคัดท้ายนะครับผม เนี่ยครับความคลาสสิกของคำว่าช่องเรือโยงเจ้าพระยาก็คือว่า เป็นเรือโยงเรือไม้ไม่ว่าจะเป็นเรือไม้เรือเหล็กนะครับคือล่องในแม่น้ำเจ้าพระยาครับบริเวณอำเภอป่าโมกครับ ดึงเรือโป๊ะลงไปนะครับดึง เรือทรายลงไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าไปถึงตรงไหนนะครับ ก็ได้พอได้ทราบข้อมูลคร่าวๆมาบ้างว่า เป็นอำเภอปทุม แล้วก็มีในกรุงเทพเลยนะครับผม โซนกรุงเทพก็เยอะครับแต่ไม่แน่ใจว่าดิน ชุดนี้ครับไปตรงไหนนะครับผมไม่ทราบเหมือนกัน มันผมเป็นต้นทางนะครับเป็นต้นทางที่ว่าพี่ๆเอาดินลงโป๊ะเรือแล้วก็ดึงกันไปนะครับแต่ว่าผมไม่ทราบว่าปลายทาง พี่ๆไปที่ไหนกันนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งบอกให้ผมตามไปขึ้นยันตอนที่เอาดินเอาทรายขึ้นครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีเวลาผมตามให้แน่นอนนะครับ ว่า พี่ๆไปถึงไหนกันนะครับ ถ้าผมมีเวลาผมมีช่วงเวลานะก่อนนะครับแต่ผมไปให้แน่นอนนะ มันเป็นเสน่ห์มันเป็นอะไรที่คลาสสิกนะครับแล้วก็ มีแฟนๆเพื่อนๆ FC ผมนะครับ เขาบอกว่าดูแล้วรู้สึกมันเพลินดีนะครับผมดูเรือลากแล้วมันเพลินดีก็โอเคก็ดีใจครับที่เราได้ทำในสิ่งนี้ออกมาแล้วมีคนชื่นชอบนะครับมีคนว่าเออดีนะครับสำหรับ ช่องนี้อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ว่าอวยตัวเองนะครับแต่ก็มีคนบอกมา ฝากมาบอกว่าดูแล้วมันเพลินดีนะครับ ดีใจครับที่เราได้ทำสิ่งดีๆออกมาและมีคนชื่นชอบ นะครับ ดีใจครับดีใจมาก เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปนี้ยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ส่งพี่ๆตรงนี้แล้วกันนะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับผมร่ำรวยเฮงๆครับ สู้กับเศรษฐกิจยุคนี้นะครับน้ำมันก็แพงอะไรๆก็แพงไปหมดเลยนะครับพี่ๆ แต่ขอให้น้ำใจไม่แพงนะครับขอให้มีน้ำจิตน้ำใจด้วยกันมิตรไมตรีต่อกันนะครับ ถึงจะไม่รู้จักกันก็จริงครับแค่สองมือกล่าวคำว่าสวัสดีครับทักทายด้วยรอยยิ้มที่แจ่มใสนะครับผมว่า มันคงไม่ไปไหนเสียแล้วนะครับ